สวัสดีครับ สวัสดีครับไอ้วันหยุดนะครับพบพอกับบ่าวก้องพนมไพร มื้อนี้พามาเฮ็ดกิจกรรมนะครับ ในการ หาอาหาร ตามวิถีของ คน บ้านป่านะครับ การปลูกป่ามีประโยชน์มากมายเลยพี่น้องเด้อ นะครับ ว่าจะเป็นเรื่องของระบบนิเวศ ป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่างเนาะ มื้อนี้จะพามาหากินอาหารของสูงนะครับ เดี๋ยวพี่น้องจังไปเบิ่งนำกันว่า ของสูงคืออีหยังนะครับ ประโยชน์ของการปลูกป่ามีมากมาย นะครับ ฉะนั้นแล้ว ก็เชิญชวนพี่น้องทุกท่าน มาปลูกป่านำกันนะครับนี่ครับที่สำคัญเลย การปลูกป่ามันจะได้ระบบนิเวศ ป่าทุเรียน ได้ป่าทุเรียนได้ แนวกันชนนะครับ แนวกันชนของ สวนเกษตรอินทรีย์ มองนี้ บ่าวก้องจะพามา เฮ็ดกิจกรรมของพี่น้องชาวอีสาน ถือว่าเป็นวิถีชีวิตภูมิปัญญา ที่ได้รับการสืบทอดมาจาก พ่อแม่นะครับ บรรพบุรุษ หาอยู่หากินนำ ของป่าของ ดงเนาะพี่น้องเนาะ มาแล้วก็มาพอแล้วครับ อุปกรณ์ น้ำใส่ถัง อุปกรณ์การ หากินของสูงนะพี่น้องเนาะ เร่งเลยครับเนี่ยเป้าหมายมีอยู่3-4 3-4 หั่งเลย เราจะทำการแหย่ไข่มดแดง นี่ครับ โซโล่หั่งแรกก็เนาะ การแหย่ก็ต้องแหย่ทางไว้ ตรงๆนะครับ เบาลูกเบา เบาลูกเบา เบาได้เบา อาหารมื้อเช้ามื้อเที่ยง เบาได้เบา หลังแรกด้วย เอาเบิ้งเบิ้งเบิ้ง นี่ เดี๋ยว เคาะเคาะ นี่ ครับ ของแซ่บอีสานของแซ่บอีสาน เดี๋ยว ต้องทำการเคาะ บ่ให้มันมา เคาะบ่ให้มันมาหาเฮา ศิลปะของพี่น้องชาวอีสาน เฮ็ดไปเฮ็ดเป็นการละเล่นการเต้นนะครับเด้อ การเต้นแหย่ไข่มดแดง ไปเฮ็ดเป็นการละเล่นการเต้น หากินไปน้ำสนุกไปน้ำ ก็เลยมี ศิลปะลีลา การแหย่ไข่มดแดง เอาอีกจักหั่งเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยว นี่ละ แหย่ไข่มดแดงมันต้องมี ลูกเล่น อุ้ยอุ้ยเบาลูกเบา เบาโอ้โหเสียดาย ได้บ่ได้บ่ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นี่วะครับ พิสูจน์พิสูจน์ โอ้ไม่น้อย หยุมเดียว เนี่ย มีเดียวเอง สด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  เมนูที่ ยอดเยี่ยมที่สุด ของไข่มดแดงคือลาบนะครับลาบนั่นมือกล้องก็ถือกัดกันมา <laughs> มือกล้องก็ถือกัด เอาพาพี่น้องเบิ่งอีกจักครั้ง เดี๋ยวจะทำการ สรุปแล้ว เอาหั่งใหญ่ๆก็เนาะพี่น้อง เอาบิ๊กบึ้มบิ๊กบึ้ม เอาบิ๊กบึ้มก่อน โอ้ย มันใหญ่โพดปะ นี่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 มาเบิ่งหั่งดิ มันบ่ถึงเลย เอาไม่ ถึงอยู่ถึงอยู่ กองเวท อุบิเหตุนิดหน่อย บ่ได้เลยดอกนี่ เฮียทิมเบิด อุบิเหตุ เกิดอุบิเหตุบ่เขาบ่เขา เอาขอบคุณพี่น้องเด้อ เดี๋ยวมาชมกันไหมขอบคุณครับ